สุดยอด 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 ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกวัด เอฟ ซี สุขุสุคนครับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมแรงงานไทยในเกาหลีครับผม หลังจากที่หิมะตกครับผม ตั้งแต่เมื่อเช้านี่ครับผมบ่าวนิก็เหตุงานอยู่เลยบ่มีโอกาสได้มาถ่ายครับผมพอดีพักเที่ยงครับผม ตกประมาณนับจากสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงเที่ยงครับผมห้าชั่วโมงครับผม แต่ก็จะตกมาเรื่อยๆครับ ทั้งวัน อันนี้เป็นรอบที่สี่หรือว่ารอบที่ห้าแล้วครับผม หนาเหมือนเดิมครับผม หนาตึ๊บเลย เดี๋ยวบ่าวนี้จะพาไปเดินชมทั่วๆครับ ว่ามันมีความงามขนาดไหนครับผม เพิ่งละลายไปหมดเมื่อกี้นี่มาอีกแล้วครับผม ไปลุยกันเลยครับผมฮู้หนทางอีกยาวไกลครับไปนี่เป็นความงามจากธรรมชาติครับพี่น้องโอ้ขาวพูดนะถึงภูเขาบ่าวนี่ก็เคยไปถ่ายให้ดูแล้วครับผม แต่มันก็ตกมุงมาเรื่อยๆครับ ดูสภาพก็รู้ครับนี่ขาว มันตกแรงนะครับ แต่ว่าตอนตกบ่าวนี้ไม่ได้มาถ่ายครับผม เพราะว่าเหตุงานอยู่ก็เลยมาเก็บตกเอาตอนนี้ครับผม ดูที่พืชผักปลูกไว้ ไม่อยู่หรอกครับผมพูดเป็นทะเลหิมะหมดเลย ทะเลหิมะครับผมที่ประเทศเกาหลีเลยพาเดินชมไปเรื่อยๆ นี่คือต้นมะเขือ ปีหน้าก็เดี๋ยวอีกอีกสองเดือนก็ได้ขุดปลูกแปลงปลูกไม้แล้วครับผม เพราะว่ามัน เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ขุดแปลงปลูกใหม่ครับผม ให้หิมะละลายให้ดินมันประมาณเดือนสามเดือนสี่ครับผม เริ่มหนาวหูแล้วหนาวเท่าไหร่ก็ต้องไทยพี่น้องว่าครับย่างไปลงไปข้างล่างครับผมโอ้ขันมันตกไม่ไม่เสียนไม่ค่อยหนาวหรอกพี่น้อง ตอนละลายผลครับผมมันก็สิหนาวไปตอนเช้ารถวิ่งไม่ได้ครับผม คนมาทำงานก็ยากโอ้นี่คืออยู่ที่ประเทศเกาหลีครับผมตะวันอากาศครึมๆมันสิคือสิตกบนมือนะครับพี่น้อง นี่แปลงผักของเขาครับ อุ่นทั้งภูเขาขาวโบ๊ะไปหมดเลยครับผมปุ่น โอ้ ปุ่นอ่ะ ยิ่งอยู่สูงยิ่งหนาวด้วยครับว่าละลายง่ายเลยอยู่ข้างล่าง ไป จะเดินเลาะไป ลงไปข้างล่างอีกครับผม ก็ชมความงามไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้ดูครับผม นี่คือความงามจากธรรมชาติที่ประเทศเกาหลี อยู่ประเทศอื่นก็ตกคือกันล่ะครับผม โอ้ รถนี่หมดสิทธิ์ขึ้นมาเลยเด่น ไม่รู้คอยลอยลอยใครเดินขึ้นมาพุ่น นี่เป็นต้นหมากไม้ เวลาหน้าร้อนก็มาเก็บกินครับ ต้นหมากไม้ของประเทศเกาหลีครับผม เขาไปดองดองยาครับผม โอ้ดูดิ มีโอกาสจะได้มาเล่นสเก็ตนี่สเก็ตลื่นลงมาตั้งแต่ภูเขาครับผม เฮ้ยสิคักวะ โอ้โห โอ้พี่น้อง บนทิวเขาสวยงามเลยครับผม บรรยากาศดีมากๆโอ้คือเป็นตะเมือนเถอะเนาะ เดินต้องระวังด้วยนะครับผม เผื่อมันลื่นนะ มันลื่นอันตรายนะครับ เดี๋ยวมันคงไม่ลื่นหรอกมั้ง ดูดิพี่น้องเออ อยากให้มาเห็นบรรยากาศนี่ พูด แต่มันไม่สวยหรอกครับผม เพราะว่ามันตกแล้วมันละลายเลย แต่มันจะหนาวแค่นั้นแหละ นี่เป็นแปลงแอปเปิลของเกาหลีครับนี่ ดูสภาพสิ โอ้สวยสวยสวย ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชม อู้ขาวโบ๊ะไปทั่วเกาหลีครับเริ่มเริ่มเย็นหูแล้วเริ่มเย็นหูแล้ว ท้ายหลายบ่ได้ครับผมหนาว อู้ สุดยอด ผู้ใดว่าบ่หนาวร้องเบิ่งเด้อ ที่มาตกใหม่ๆนี่หูแดงหมดเหรอ อือ เดินกลับครับผม เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ พี่น้องอาจสิเบิ่งเบื่อแล้วนี่มาตกช่วงนี้ตก ตลอดทั้งเดือนเลยเด้ครับพี่น้อง โอ้ งาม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  เอาความงามมาฝากนะครับ คือบรรยากาศมันจะตก ทั่วเกาหลีแหละครับผม ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้ส่งกำลังใจให้เรานี่ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อสิเขามาเบิ่งคลิปเอานี่ เอาพักเที่ยงกันครับผม แล้วเก็บบรรยากาศพุ่นมันกระตกไว้เรื่อยเลยพุ่นน่ะ ปิววนวนวนมันอยู่ครับผม โอ้งามงาม โอ้ย ตรงมาเรื่อยๆเลยครับผม สุดยอดอลังการงานสร้างขึ้นกันเนี่ย เออ หนาวมากเลยทั้งหนาว ทั้งเย็นครับผม อู้ ดูความงามสิ ขาวบดไปทั่วเกาหลี โอ้ยเย็นคักแท้ เย็นหูมากเลยครับพี่น้อง ไม่ไหวแล้วหนาว ได้เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ ปีหน้าปีไหนอยู่ข้างหน้าเป็น พืชผักที่ปลูกกินในเกาหลีครับผม หมดเดือนนี้พอละจังหวะสิได้นั่นกันอีก วันปลูกบ่ได้ช่วงนี้ ความงามก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขคนเจอกันช่วงหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายหนาวหนาวหนาวหูหนาวหู